สมเด็จวัดระฆังท่านผู้ชมกุเพดานโบสถ์ท่านผู้ชมนี่ กุเพดานโบสถ์ ฐานแซมเชียงแสนท่านผู้ชมพิมพ์เชียงแสน เส้นประคับพิมพ์เด่นชัด นี่ โกด เกศสะบัดท่านผู้ชม โบสถ์ กุ สวยที่สุดท่านผู้ชมรัก จุ่มรักกิน ลงศาสตร์ กุเพดานโบสถ์ นี่กุเพดานโบสถ์ท่านผู้ชม ชิงแสง พิมพ์ฐานแซม กุเพดานโบสถ์ สวยที่สุด เหนือหนึกนุ่ม สาย Jamlong สายแท้ท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลกเลย ชัดเจนท่านผู้ชมกุเพดานโบสถ์ สวยที่สุดท่านผู้ชมนี่ดู ขอบปิ้น ธรรมชาติพระแท้ท่านผู้ชม กุเพดานโบสถ์ สวยที่สุดในโลกนี่ลงชาติปิดทอง กุเพดานโบสถ์ สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong เหนือหนึกนุ่มท่านผู้ชม เหนือหนึกนุ่มกุเพดานโบสถ์ พิมพ์เชียงแสน พิมพ์ฐานแซม กุเพดานโบสถ์ วัดระฆังท่านผู้ชมชัดเจน สวยที่สุดท่านผู้ชมขอบปิ้นนี่ดูง่าย แท้ท่านผู้ชมเนี่ย กุเพดานโบสถ์ นี่วัด ท่านผู้ชม สวยที่สุดในโลก สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งกุเพดานโบสถ์พิมพ์ฐานแซมเชียงแสน พิมพ์เชียงแสนท่านผู้ชม เกศสะบัดหาดูได้ยากท่านผู้ชม แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ